สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับกับเช้าวันที่ เจ็ด นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านแนวทางตัวเลข ทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเองนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับ ในรอบปกติมันหยุดเนาะก็ลงแค่ในรอบ วี ไอ พี นะครับก็มาแค่รอบเช้านะครับพี่ๆบ่ายนั้นหลุดเนาะต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อวานนะครับในรอบเช้าผมให้วิ่งสี่กับศูนย์ไปผลที่ออกสาม สี่ ศูนย์กับเจ็ด เจ็ดนะครับพี่ๆ ก็ของเรามาในตัวเด่นเลยนะครับพี่ๆก็ใครเอาสี่หรือเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ สี่ศูนย์นะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับมาในตัวเจาะเอ้ยมาในตัวเด่นนะครับสองตัวเลยนะครับส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งสามรูดเก้านะครับผลที่ออกสี่ สี่ สองกับสี่ ห้านะครับ สี่ สี่ สองกับสี่ ห้าอืมนะครับแบ่งมาเก้า สี่ สาม สี่ก็ไม่ได้นะครับผม แต้มเดียวอีกแล้วนะครับในรอบนี้ก็ หลุดไปนะครับสี่ ห้าให้ในรอบนี้เนาะให้ในรอบเช้านะครับ สี่ ห้า ส สรุปแล้วมาแค่ในรอบเช้านะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ในรอบ วี ไอ พี ก่อนเนาะ วี ไอ พี นี่ผมทำไว้แล้วนะครับคิดคำนวณไปแล้ว ในรอบเช้านี้คืออีกเช้าบ่ายนะครับเนาะ นี่คืออีกเช้าบ่ายวันที่เจ็ดนะครับ รอบเช้าผมให้วิ่งเก้ารูดห้านะครับตัวเน้นตัวเจาะเก้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า เจ็ดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่งหนึ่งรูดเจ็ดนะครับ ตัวเจาะก็จะมีหนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับผมสลับนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับ อันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับ ในรอบปกตินะครับเช้าวันจันทร์นะครับพี่ๆ สายวิ่งนะครับสายวิ่ง ผมให้ไปที่เลขแปด สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับ แปด หนึ่ง แปด หก แปด เก้านะครับ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ แปด สอง เก้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับในรอบเช้าปกตินะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับในรอบบ่ายปกติ ผมให้วิ่งไปที่เลขศูนย์นะครับพี่ส่วนสายรูดผมยังให้ไปที่เลขสองนะครับในรอบบ่ายก็ยังเด็ดเนาะ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับ สอง สาม สอง สี่ สอง สี่แล้วก็ สอง เจ็ดนะครับอันนี้ล็อกสอง เจ็ดนะครับพี่ สอง เจ็ดหัวจะใหญ่หน่อยนะครับ ตัว เน้นตัวเจาะสามตัวนะครับสามตัวก็จะเป็นในที่ ศูนย์ สอง สามนะครับผม นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะในรอบเช้าให้วิ่งแปดรูดสองนะครับตัวเน้นตัวเจาะ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เก้านะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับให้วิ่งศูนย์รูดสองนะครับตัวเน้นตัวเจาะก็ศูนย์ สาม สอง สาม สอง เจ็ดนะครับท่านใดที่ชอบก็ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางของวันจันทร์นะครับเนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ